สวัสดีค่ะ สำหรับคำถามบางคนบอกว่าเฮ็ดจั่งใดหนูจั่งสิมีความมั่นใจในตัวเอง หนูบ่มีความมั่นใจเลย อยากบอกว่าความมั่นใจนี่มันบ่ได้สร้างได้ในช่วงระยะเวลาแค่นิดเดียวเลยค่ะ มันต้องสะสม สะสมประสบการณ์ สะสมประสบการณ์ สะสมการเรียนรู้ อ่านหนังสือหลายหลาย ฟังสิ่งสิ สิ่งที่ดีดี อย่าฟังเรื่องลบลบ ข่าวบ้านเหตุบ้านการเมืองอิหยังก็ช่าง บ่ต้องไปฟังบ่ต้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งเราก็ช่วยเหลือหยังเขาบ่ได้ อืม ฟังอิหยังที่มันเฮ็ดให้เรามีพลังบวก พลังบวกมันบ่แม่นว่าคิดบวกอย่างเดียวเดะ มันต้องปรับระดับภายในเรา แล้วก็เรื่องความสวยความหยังบ่ต้องไปซีเรียส เราบ่ได้เกิดมาสวยสำหรับทุกคน ความสวยความงามมันอยู่ที่ผู้มัก ผู้ลางคนถึงบอกว่าเมียฝรั่งบ่เห็นมีผู้ใดงามเพิ่นว่า เอ้ย แล้วเบิ่งผู้เพิ่นเว้านั่น หน้าปานบักเขียบหล่นขวนนี่ <laughs> เออ คนเราเวลาคนสิเว้าคนสิตินี่ เขาสิบ่ได้แนมเบิ่งเจ้าของดอก แนมเบิ่งแต่คนที่อยู่ตรงหน้า กูสิติอิหยังเขา คือกันล่ะกับเวลาเขาเว้าอิหยังนี่ เวลาเขาเฮ็ดนั่นเห็นคอนเทนต์เขาเฮ็ดคลิปโน่นนี่นั่น บ่ได้สนใจเนื้อหาว่าเขาเว้าหยัง ท่าแต่จับผิดว่าเขาสิเว้าหยังผิด กูสิติอิหยัง จั่งซี้นะ เออ เพราะฉะนั้นเราต้องมองแต่แนวดี แนวดีบ่ได้หมายถึงว่า โอ๊ย โลกสวยเห็นอิหยังก็ดีเบิด บ่แม่นเดะ หมายความว่าเราคิดในเรื่องที่มันสามารถเฮ็ดให้เราไปต่อได้ เฮ็ดให้เรามีความมั่นใจในตัวเอง มันต้องสะสมประสบการณ์ คือการเฮ็ดงานคือกัน มันบ่มีผู้ใดเก่งแต่ทีแรกเลย เราต้องไปเฮ็ดงานทุกมื้อทุกมื้อ เรียนรู้ไปทุกมื้อ มื้อนี้รู้อันนั้น มื้อนั้นรู้อันนี้ ไปมาสะสมไปมาเราก็เริ่มเก่งเอง กับเรียนภาษาคือกัน บางคนบอกว่าหนูเฮ็ดจั่งใดหนูจั่งสิเว้าภาษาเยอรมันได้ หนูเฮ็ดจั่งใดหนูจั่งสิเว้าภาษาอังกฤษได้ หนูเฮ็ดจั่งใดหนูจั่งสิเว้าภาษาฝรั่งเศสได้ บ่เฮ็ดจั่งใดค่ะ เรียน คำว่าเรียนแต่ละคนบ่คือกันอีก บางคนก็เริ่มต้นจากฟัง คือข้อยนี่เริ่มต้นจากฟัง พอฟังแล้วฟังฟังฟังจนแยกคำออก ฟังจนรู้ว่าคำนี้มันมีจักพยางค์ ฟังแล้วก็ฝึกเว้า ฝึกอ่านคำศัพท์ ถูกแหน่บ่ถูกแหน่ก็อ่านเรียนรู้ไป พอเราเริ่มเว้าได้ พอเราเริ่มฟังออกแหน่นิดหน่อย เราก็สิเริ่ม เอ่อ เขียน เขียนนี่เรียนอันดับแรกจำสระให้ได้ จำสระกับ เอ่อ พยัญชนะให้ได้ สระใดสระเดี่ยว สระใดสระผสม เรา คันเรารู้หม้องนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็อ่านออก มันสิไปในสเต็ปต่อไปว่าเราสิอ่านออก เพราะว่าคันเรารู้สระเราสิอ่านออก อืม คือไปเรียนอยู่โรงเรียนจั่งซี้ ข้อยยังมานั่งคิดเลยว่า โอ้ คันแม่นเราฟังภาษาเยอรมันบ่ออกเลย ไปเรียนโรงเรียนบ่รู้เรื่องอีหลี เพราะฉะนั้นมันบ่แปลกเลยหลายหลายคนที่ไปสอบครั้งแรกสอบบ่ผ่าน หลายหลายคนไปเรียนแล้วเรียนบ่รู้เรื่อง เพราะว่าเขาบ่ได้เว้าภาษาไทย เขาบ่ได้แปลภาษาไทยให้เรา เขาเว้าภาษาเขาเลยจั่งซี้น่ะ เพราะฉะนั้นความมั่นใจหรือว่าอิหยังก็ช่าง เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเราเอง เดี๋ยวมันสิสะสม มันสิเกิดความมั่นใจไปเรื่อยเรื่อย แล้วก็บอกรักเจ้าของ ให้บอกได้อย่างเดียวว่าความงามรึความสวยนี่มันบ่ได้เกิดมาสวยสำหรับทุกคน เออ ความงามความชอบอยู่ที่ผู้มัก ของแซ่บก็อยู่นำผู้มัก เออ เพราะฉะนั้น เดินหน้าอย่างเดียว อย่าไปสนใจคำเว้าคนอื่น เกิดมาครบสามสิบสองนี่มีบุญหลายแล้ว เนาะ ไปเฮ็ดงานก่อน <laughs>